สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูรถเก๋งมือสอง ราคา 90,000 บาทนะครับ Toyota Soluna Vios นะครับ ลองไปชมนะครับเป็นยังไง
ใครที่ชื่นชอบ Toyota นะครับ ผมมีรุ่น นี้นะครับมาแนะนำ ก็ Toyota Soluna Vios Gen 1 นะครับ ช่วงปีพศ 2002 ถึง 2005 ตัวนี้เครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับ หรือว่า 1.5 ลิตร ก็ มีทั้งแบบเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะครับ Vios Gen นี้นะครับ จะมีอยู่กันได้ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็รุ่น J นะครับ แล้วก็ตัว E รุ่น E นะครับ แล้วก็รุ่น S ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ ตามลำดับ ราคาตอนนี้ที่ผมไปศึกษาดูมานะครับ อยู่ในช่วง 80,000 ถึง 120,000 แล้วแต่รุ่นแล้วแต่สภาพรถนะครับ ผมก็เลย อยากจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาแนะนำให้สำหรับท่านที่มองหารถใช้งานจริง ๆ แล้วก็มีงบประมาณจำกัดนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่ราวๆประมาณ 13 กิโลลิตรนะครับ ในช่วงเพลานี้นะ <laughs> น้ำมันแพงนะครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ สมรรถนะก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในแล้วก็ด้านนอกรถกันนะครับ โอเค สภาพถือว่าสวยมากนะครับ สำหรับผมนะ <laughs> ถือว่าโอเคเลยแหละครับ ราคา 90,000 ดิสเบรกหน้านะครับ ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น J นะครับ ถ้าเป็นรุ่น E หรือว่ารุ่น S ก็จะดิสเบรกหน้าหลังนะครับ มีตัวนี้ผมซื้อมา 90,000 นะครับติดสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ
สำหรับรุ่น J นะครับ กระจกมองข้างเป็นปรับเองนะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้า แต่กระจก ข้างครับทั้ง 4 บานก็เป็นไฟฟ้านะครับ ด้านในคอนโซลนะครับดำกับเทานะครับ สีตัดกัน เกียร์ออโต้นะครับ วิทยุติด มา เดิมๆนะครับ ลำโพง 2 ตัวด้านหลัง มาดูภายในเครื่องยนต์นะครับ หน้าเครื่อง VVTi นะครับ ระบบวาล์วแปรผัน 4 สูบ 16 วาล์ว 1,500 ซีซี จะเห็นว่าเป็นคันเร่งสายนะครับ คันเร่งแบบสายนะครับ Gen 1 5 Gen 2 ก็จะไม่มีแล้วนะครับ จะเป็นคันเร่งไฟฟ้า ครับเป็นไงบ้างครับ เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเนาะ ไว้ประกอบการตัดสินใจซื้อนะครับ ท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ